อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพ พระอาจารย์โตอภินนฺโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดีๆ มาบอกเล่า เก้าสิบ ต่อเติมเสริมแต่งสติปัญญาบุญบารมีไปพร้อมๆกัน ทุกภูมิภาคด้วยมิตรภาพที่ดีงาม เสนอเรื่อง สิบ นิสัยนี้ชีวิตดีขึ้น นิสัยคือสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติ หรือพฤติกรรมที่กระทำแล้ว จะเป็นไปในเรื่องดี เขาเรียกว่านิสัยดี ส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสุข นิสัยตรงกันข้ามคือนิสัยที่ไม่ดี ทำแล้ว ชีวิตเดือดร้อนมีปัญหาพบอุปสรรค เข้าทำนองว่าอยู่ร้อนนอนทุกข์นั่นเอง วันนี้มีสิบนิสัยที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพื่อนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือไปกระทำให้มันเกิดขึ้น เพื่อความสงบสุขร่มเย็น และให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม หนึ่ง ตื่นนอนตอนเช้าให้ดื่มน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง แก้วเป็นประจำ ทำไมต้องดื่มน้ำท่านผู้ชมทั้งหลาย ในทางการแพทย์เนี่ย เวลาเราดื่มน้ำเข้าไปตอนเช้าหลังจากตื่นนอนแล้ว น้ำเหล่านี้เป็นน้ำบริสุทธิ์ ก็จะไปช่วยปรับความสมดุลภายในร่างกาย และช่วยขับของเสีย ที่ ผ่านมา ระยะที่เราพักผ่อนอยู่ ก็จะขับสารสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกทาง อุจจาระ นะหรือทางปัสสาวะ เมื่อมีน้ำที่สะอาดเข้าไปเจือจางปนอยู่ด้วยเนี่ย จะช่วยขับสิ่งที่ไม่ดีเพิ่มเติมออก จะทำให้ร่างกายสดชื่น เบิกบาน และเกิดความเปล่งปลั่งของ ผิวหนัง ตลอดถึงระบบภายในตัวของเรา ก็จะปรับความสมดุล นั่นหมายถึงน้ำที่เป็นปกติไม่ใช่น้ำเย็นนะฮะ และก็ไม่ใช่น้ำร้อน เอาน้ำปกติก็คือน้ำที่ ที่อุณหภูมิปกติ คือถ้า ไม่ก็แค่อุ่นๆบ้างนิดหน่อย ก็พอจะได้ แต่ไม่ควรจะดื่มน้ำเย็นสักทีเดียวเลย เพราะทำให้ร่างกายนั้นปรับตัวไม่ทัน อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ เพราะฉะนั้น ควรจะดื่มน้ำเพื่อปรับความสมดุลให้กับร่างกาย และในขณะเดียวกันเราก็ควรบอกตัวของเราเองว่าวันนี้เป็นวันดีของฉัน ฉันจะคิดดีพูดดีทำดี มีมิตรภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง ขอให้ฉันได้ประสบความสำเร็จในการทำงานในการดำเนินชีวิต เดินทางปลอดภัย มีสวัสดิภาพราบรื่น ตลอดทั้งวัน นั่นคือเราเปิดใจ เปิดความรู้สึก เปิดทัศนคติมุมมองที่ดีต่อตัวเราในวันรุ่งอรุณของวันใหม่ สอง เดินทุกวัน วันละประมาณสักสิบนาที ในขณะที่เดินออกกำลังกาย หรือเคลื่อนไหวไป เช่นเวลาทานข้าวเสร็จ ก็ควรจะเดินสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้ ทานข้าวกลางวันเสร็จก็ควรจะเดินบ้าง ทำไมต้องเดินท่านผู้ชมทั้งหลาย เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้เกิดการเคลื่อนไหว พลังงานอาหารที่ถูกดื่มกินเข้าไป ก็จะเกิดการย่อยนะ เกิดพลังงานที่จะนำไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ในขณะเดียวกันก็รักษาอารมณ์ของเราให้ดี ในขณะที่เราเดินไป เกิดการยิ้มบ้าง หรืออมยิ้มบ้าง รู้สึกดีกับร่างกาย รู้สึกพึงพอใจกับอาหารที่ทานเข้าไป น้ำที่ดื่มเข้าไป ให้พอดี อย่าให้ทานอิ่มจนเกินไป หรือทานน้อยเกินไป ให้พอดีกับร่างกายของเรา ก็จะได้ส่งเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตควบคู่กันไปด้วย สาม ฟังให้มากกว่าพูด ชีวิตจะดีขึ้น สุขภาพจะดีขึ้น พยายามฟังสาระความรู้ ฟังคติธรรม ฟังแรงจูงใจ สร้างแรงบันดาลใจ หรือฟังสิ่งที่สร้างสรรค์ เพื่อให้จิตเรารับรู้ เมื่อจิตเรารับรู้สาระความรู้แล้ว ก็จะปรุงแต่งให้จิตเรานั้นเข้มแข็ง มีแรงจูงใจดีที่จะทำงาน ที่จะบริหารครอบครัว พัฒนาชีวิต กระตือรือร้นในการทำงาน พัฒนาองค์กรผลิตภัณฑ์ หรือการปรับปรุงตัวเองไปในทิศทางที่ดี เรียกว่าฟังให้ได้ปัญญา ฟังให้ได้สติ ฟังให้ได้ความรู้ ฟังให้ได้ทัศนมุมมองที่ดีงาม เรียกว่าฟังเรื่องที่ดี เราจะได้ความคิดดี ได้นำมาพูดสิ่งที่ดี และในขณะเดียวกัน เราก็เอาสิ่งที่เราฟังดีมีสาระท่านผู้ชม ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต บางทีก็พูดด้วย บางครั้งก็ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง บางทีเราเก็บไข้ได้ป่วย เราได้ฟังสาระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปราชญ์ผู้รู้วิทยากรผู้มีความรู้ ก็นำสามารถมา เป็นโอสถที่ดีบำรุงเลี้ยงจิตใจของเรา ไม่ให้ว้าเหวท้อห่อเหี่ยว หรือเป็นคน ไม่สร้างสรรค์ มันฟังด้วยดีปัญญาย่อมเกิด มันฟังเถิดจะเกิดปัญญาได้สติได้ความรู้และได้การปรับปรุงชีวิตให้ดียิ่งขึ้น สี่ กินให้พอดีกับรูปร่างสัดส่วนของเรา ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ อะลดละเลิกอาหารที่มันไม่เป็นประโยชน์ท่านผู้ชมทั้งหลาย หรือที่ไม่ใช่อาหาร แต่ก็ชวนกันกินกันเสพกันดื่มเหลือเกิน โดยเฉพาะสิ่งเสพติดทั้งหลายอาหารประเภทสุกๆดิบๆประเภทเนื้อสัตว์เนี่ย สุ่มเสี่ยงต่อร่างกาย ทำให้สุกสะอาดแล้วปลอดภัย เนี่ยทำให้สุกสะอาดและปลอดภัย และที่สำคัญ ทานผัก เป็นยาทานปลาเป็นอาหารงดประเภทอาหารเนื้อสัตว์ประเภทสัตว์ใหญ่ๆลดลง <laughs> ถ้าลดไม่ได้ก็ทานแต่น้อยๆเพื่อให้มันเกิดประโยชน์เกิดความสมดุลภายในร่างกายของคนเรา เพราะฉะนั้นกินของดีร่างกายสุขภาพก็จะดี ลดสิ่งที่มันแสลงกายแสลงใจเช่นสิ่งเสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายที่ผสมสิ่งเสพติดอยู่ นะ ลดละเลิกสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้สุขภาพเรา อยู่ในภาวะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเพราะตัวตนคนเราท่านทั้งหลายเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลายที่อาศัย ความเป็นธรรมชาติรักษาความสมดุล การออกกำลังกายก็รักษาความสมดุลทานอาหารที่เป็นประโยชน์สูดอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี นะอยู่ในสิ่งแวดล้อมคือรั้วรอบขอบชิดที่ทำงานหรือชุมชนบ้านเราก็ให้มีพื้นที่สีเขียวมีออกซิเจนมีแสงแดดสาดส่องเข้ามามีอากาศถ่ายเทเพื่อจะส่งเสริม สุขภาพกายจิตของเราเพราะฉะนั้นกินให้พอดี กินให้พอกับรูปร่าง อย่ากินเกินไป อย่าบริโภคมากเกินไป ห้า พูดจาไพเราะเป็นความจริง การพูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวล มีมารยาทในการพูด มีมารยาทในการฟังเป็นผู้ฟังที่ดี และโน้มน้าวเอาความคิด ของเพื่อนของคนที่ร่วมด้วยมาปรับหรือมาต่อยอดให้เป็นความคิดที่สร้างสรรค์เป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลพูดจาดีใครเขาก็รักเขาก็ชอบเขาก็ชม พูดจามีประโยชน์ก็จะส่งเสริมให้เรามีเพื่อนที่ดีมีมิตรที่ดี ได้โอกาสดีเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องธุรกิจ พูดจามีสัจจะความจริงใจ เกิดความเชื่อมั่น ได้รับการไว้วางใจ ได้รับความ เชื่อมั่น ได้รับความมีเครดิตในสังคม เพราะฉะนั้นพูดจาดีชีวิตเราจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน เอาทำนองว่าพูดจาดีเป็นสีแก่ตัว พูดจาชั่วชีวิตก็มัวหมอง หก ทำงานที่รักและถนัดท่านผู้ชม ชีวิตเราจะมีความสุขหรือดีขึ้น พยายามทำงานสิ่งที่เราชอบ เราถนัดอะไรชอบกิจกรรมอะไรอาชีพอะไร ถามตัวเอง ถามให้ชัด ยังไม่มีความรู้ไปเรียนเพิ่ม ไปฝึก นะหรือไปเรียนรู้เพิ่มเติม ไปต่อยอดไปทำให้มันชัดเจนไปทำให้เกิดความถนัด เติมความชอบเติมความรักเติมความใส่ใจ ในงานที่เราทำ มันจะกลายเป็นความรักในงานที่เราทำ สามารถพัฒนาได้แม้หนักก็จะสู้แม้ท้อก็จะไม่ไม่ล้มเลิก พยายามหาวิธีหาช่องทางให้งานนั้นประสบความสำเร็จในหลากหลายวิธีหลากหลายมุมมองจากเหตุการณ์จากคน จากสาระจากความรู้จากหนังสือจากคลิปธรรมะจากวิดีทัศน์ โอ้ยอาชีพมากมายหลายอย่างท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่ในออนออนไลน์เนี่ยมีมากมายอยู่ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นทำงานที่รัก เราก็ศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่เราสนใจ นะเข้าไป search หาดูไปค้นดู และไปฟังความคิดการแก้ปัญหาการพัฒนาอาชีพ หรือการริเริ่มทำงานที่เราชอบ จนกระทั่งสำเร็จในงานที่ทำในกิจกรรมที่ลงมือปฏิบัติ เพราะทำงานที่ถนัดเนี่ย มันมีความสุข คนเราเมื่อมีความสุขก็ทำได้เต็มที่ แม้จะมีปัญหาก็พยายามหาช่องทางแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น และก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้คนอื่น บอกเล่าเก้าสิบ งานอาชีพความรู้ มันก็เป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะเราได้ให้ได้แบ่งปันโดยเฉพาะแบ่งปันความรู้แบ่งปันอาชีพ แบ่งทักษะแบ่งวิธีการ มันก็เป็นการเพิ่มสติเพิ่มปัญญาเรียกว่าเป็นวิทยาทานหรือบางครั้งก็อยู่ในธรรมทานคือมีความหวังดีเมตตาปราณีอยู่ด้วย เจ็ด รู้จักพอเพียงพอดี นำหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของล้นเกล้า ของรัชกาลรัชกาลที่เก้าสมเด็จพ่อรเก้ามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ให้พอดีพอเพียง กินพอดีขับรถพอดีใช้จ่ายพอดีเป็นหนี้แต่พอดี นะ แล้วก็ดำเนินชีวิตให้พอดีอย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม อย่า ตามสมัยนะอย่าตามแบรนด์เนมอย่าตามกระแสสังคมมากเกินไป ให้รู้จักพอดี ชีวิตเราจะไม่เป็นหนี้ล้นพ้นตัวชีวิตเราจะไม่ถูกบีบคั้น นะไม่ต้องมาวิตกเครียดกังวลกับการกู้ยืมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการพอดีจะทำให้ชีวิตเรา มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องไปวิ่งตามเขาบางคนมักจะคิดว่าเห็นเขามั่งมีก็อยากมีมั่ง ผ่อนซะทุกอย่าง นะเอาซะทุกเรื่องเอาซะทุกรายการแต่ไม่นึกถึงรายได้ที่เข้ามาในครอบครัว ขอให้มีเท่าเขาหรือให้มีมากกว่าเขาเพื่อที่จะเอาชนะคนที่เราไม่ชอบ ก็กลายเป็นต้องไปขายสิ่งของที่จำเป็นเพื่อไปสนองตัณหาคือความอยากหรือกิเลสของเรา เพียงเพียงเพื่อที่จะให้เอาชนะคนไม่กี่คนเพราะฉะนั้นเอาชนะใจตัวเอง และก็เห็นใจคนในครอบครัว และชีวิตจะไม่มัวหมอง เรียกว่ากำหนดกฎเกณฑ์เป้าหมายเราให้มันกระชับกับความรู้ความสามารถรายได้รายจ่ายที่มันพอดีในขณะเดียวกันก็มีรายเก็บบ้างท่านผู้ชมทั้งหลายไม่ใช่มีแต่จ่ายมีแต่ใช้ ต้องมีรายเก็บรายออมบ้างเผื่อเวลาชีวิตฉุกเฉินเจ็บไข้ได้ป่วย นะกระทันหัน หรือ ที่จะต้องเดินทางไกลขยายธุรกิจลูกหลานเรียนหนังสือ หรือเกิดภาวะฉุกเฉินกระทันหันที่จะจำเป็นจะต้องใช้จ่ายทรัพย์สินก็มีส่วนที่เก็บออม เพื่อเป็นการหลักประกันเวลาเรา เกิดจำเป็นต้องใช้อย่างทันท่วนทันท่วงที แปด ไม่รู้ต้องถามอย่าคิดหรือทึกทักไปเอง คนเราที่มีความเครียดทุกวันเนี่ย มักจะคิดการเอาล่วงหน้าซะทุกอย่าง คาดการณ์ว่ามันจะต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ นะเอาไปมาบางทีไม่ได้เป็นตามที่เราคิดซะทุกเรื่อง กลายเป็นเครียดวิตกไปล่วงหน้าเข้าทำนองว่า นะ ตีตัวก่อนไข้ นะมองในแง่ร้ายก่อนที่จะเริ่มต้น กลายเป็นมองลบไปเลย มันก็เลยไม่อยากทำงาน ไม่อยากกระตือรือร้นไม่อยากพัฒนาชีวิต ทำไปก็แค่นั้นแหละไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยคิดลบละ ทำไปคนอื่นเขาก็ได้แต่เราก็ไม่เห็นได้อะไรเลยก็คิดลบอีก ทำไปก็เหนื่อยเปล่าคนนั้นก็ชุบมือเปิบคนนี้ก็มีแต่จะเอาก็คิดลบอีกนั่นแหละ เพราะถ้าเราคิดลบเราก็ไม่อยากทำอะไรให้มันดีขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นให้คิดในเชิงบวก ไม่แน่ใจก็ต้องถาม ถามผู้บังคับบัญชาถามเพื่อนร่วมงานถามปราชญ์ผู้รู้ถามครูผู้เชี่ยวชาญถามกัลยาณมิตร นะให้ชัดเจนเรียกว่าศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเพื่อเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดน้อยที่สุด เราไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกเรื่องเก่งซะทุกรายการบางเรื่องเราอาจจะเข้าใจชัดเจนชำนิชำนาญมีประสบการณ์บางเรื่องเราไม่เข้าใจเลย ก็จำเป็นต้องขอคำปรึกษา คำปรึกษาเป็นคำที่น่าฟังท่านผู้ชมทั้งหลายใครพูดมันก็ดูดี ใครไปพูดกับคนที่เราไปขอคำปรึกษาเขาก็รู้สึกดีใจภูมิใจเป็นคำที่สุภาพ เป็นคำที่น่าฟังแล้วน่าเห็นใจ น่าให้ความรู้ให้ความคิดหรือให้การช่วยเหลือท่านผู้ชมทั้งหลาย เก้า อภัยให้เร็ว อยากมีความสุขอยากมีชีวิตดีขึ้น ให้ทิ้งคำว่าโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังอิจฉาริษยาบ้าง ลดลงทิ้งไป อย่าเก็บเอาไว้เก็บมากเท่าไรใจเราก็ร้อน สะสมมากเท่าไรใจเราก็เครียด นะนึกถึงทีไรเราก็กลุ้มไม่มีความสุขไม่อยากทานข้าวไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากทำงานไม่อยากคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้น ให้อภัยเขา ไม่มีใครอยากทำความผิดหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายบนโลกใบนี้ แต่ด้วยเหตุจำเป็นที่เขาต้องทำ ลองนึกดูว่าถ้าเราอยู่ในภาวะเหตุการณ์เช่นนั้นเขาก็เราก็คงจะพูดเช่นเขาคงจะตัดสินใจผิดเช่นเขาเพราะบางครั้ง ความรู้เท่าไม่ถึงการ ความโลภบ้างความโกรธบ้างความอิจฉาริษยาบ้าง ทำให้เขาผิดพลาดคลาดเคลื่อนในเรื่องนั้น ยกโทษให้อภัยใจเราจะสูงยกโทษให้อภัยใจเราจะมีความสุขยกโทษให้อภัยใจเราเป็นอิสระเขาก็เป็นอิสระเราก็เป็นอิสระเหมือนยกภูเขาออกจากอกเหมือนยกของหนักออกจากตัวเราท่านผู้ชม สิบ ใช้สติดำเนินชีวิต ใช้สติ นำชีวิต ชีวิตเราจะปลอดภัย สตาร์ทรถให้มีสติก่อนสตาร์ท เป้าหมาย เคารพกฎจราจร มีสติกำกับทุกการเคลื่อนไหว ทุกการ เดินทาง มีสติในการรับประทานอาหาร กินของดีมีประโยชน์ ลดละเลิกสิ่งที่มันไม่ได้ก่อประโยชน์ต่อร่างกาย มีสติในการใช้เงิน ถามเงินในกระเป๋า เราอยากได้อะไรประมาณดูก่อน อย่ารีบร้อน หรืออย่าด่วนได้ คิดไตร่ตรองให้ดี มันมีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ มันมีมากก็ไม่จำเป็นต้องหา หรือมันชำรุดทรุดโทรม ก็พอจะซ่อมบำรุงใช้ใหม่ได้ ก็ควรจะบำรุงเพื่อที่จะรักษาทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ มีสติในการพูดกับคนรอบข้าง มีสติในการทำงานไม่ประมาทพลาดพลั้ง มีสติในการดูแลสุขภาพ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องมีสติมีปัญญารักษาตัว เวลาปัญหาจวนตัวเข้ามา ก็ปรึกษากัลยาณมิตร หาข้อคิด คำตอบที่ดีงาม ทางออกก็ดี ทางเลือกก็งามท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมีสติ ในการดำเนินชีวิต เราก็จะพลาดผิดน้อย ประสบความสำเร็จมีความสุขมากยิ่งทวีคูณอย่างแน่นอน ขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟัง ธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรม สาธุโขโมทนาภาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจริญพร